เดือดแล้วนั่นไง
เหรอมองเห็นด้วยเหรอ
เดือดแล้วครับ
นี่น้ำ
นี่เป็นการ กินข้าวหลามนะครับข้าวหลาม ในวิธีแบบ ของกะเหรี่ยงนะครับ ขุดดินนะครับเป็นร่องแล้วปัก กระบอกข้าวหลามก็ลงไป แล้วก็เผาไฟรอบๆ
ไฟร้อนแต่ไม่ให้ไฟถูกกระบอก
ปีแรกครับ ปีแรกครับอาจารย์ที่เผาข้าวหลาม
เป็นปีแรกเลย ในรอบหลายปี
ถ้าจะกินไหวไหม
อันนี้คนเผาอันนี้คนอะไรคนรอกินข้าวหลาม
รอกินข้าวหลาม
รอกินข้าวหลาม
ถึงแม้จะอิ่มยังไงก็ต้องกินให้ได้
ต้องกินให้ได้
ครับแต่ก็
ค่ะ
เล่นน้ำได้เลย
ต้องกินให้ได้
พอลงเล่นน้ำไปตอนไหน